OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับมาช่วยกันรวยนะครับโดยการมาแบ่งปันความรู้ที่นี่
รวย
แล้วก็ประชาสัมพันธ์สินค้าธุรกิจของท่านได้อย่างเต็มที่ ที่นี่คือช่องสยามธุรกิจแชลแนลครับรายการนี้นะครับมีทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็ติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ชื่อรายการแล้วก็จะเจอเลยนะครับไปดูข้อคิดนิดหนึ่งที่นำมาฝากเขาบอกว่าคนที่รู้การศึกษาสู้คนที่ชอบเรียนรู้ไม่ได้ครับคนที่ชอบศึกษาสู้คนที่มีความสุขกับการศึกษาไม่ได้นะครับแหมปรับเข้ากับยุคนี้ที่มีรับจ้างทำการบ้านนะครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ ดิฉันกฤษยาพัสเวตนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรทิพย์สยามค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ยาสีฟันสมุนไพร ทิพสยามมีความพิเศษอย่างไรครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้รับรางวัล OTOP ห้าดาว สอง ปีแล้วนะคะ
ครับ
ณ ปัจจุบันเป็น Select อันดับหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์ สามารถส่งออกได้ทั่วโลกนะคะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันว่านะครับคุณกฤษยาอัมพัสเวตหรือว่าชื่อเล่นว่าคุณ
พี่ต้อยค่ะ
คุณพี่ต้อยเนี่ยนะครับเขามีวิธีการรักษามาตรฐานและก็ทำให้สินค้าของเขาเนี่ยนะครับได้รับการยอมรับจากหลากหลายสถาบันอย่างไรไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับขอขอบคุณ ไอท็อปพลัสผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร สิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังการียโดยวาซาบิช็อปติดต่อเข้ารายการได้เลยครับที่เบอร์นี้นะครับนอกจากสัมภาษณ์ในรายการแล้วนำไปเขียนคอลัมน์ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับในนิตยสารชุมทางอาชีพนะครับแล้วก็ SME สร้างอาชีพให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับเชิญครับพี่ต้อยครับแนะนำให้เรารู้จักนิดนึงฮะยาสีฟันทิพสยามเป็นไง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เรากำลังจะพูดความแปลกใหม่ของยาสีฟันทิพย์สยามนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเนี่ยเป็นสิ่งใกล้ตัวที่สุด แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองข้ามไป
ครับ
เราตื่นมาต้องสีฟันใช่ไหมคะ
ครับ
คราวนี้เราก็ถามตัวเองว่ายาสีฟันที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นประจำเนี่ยทำไมถึงตอบโจทย์อะไรเราไม่ได้เลย
ครับ ฮะ
ใช้แล้วกลิ่นปากก็ยังมีอยู่ ยังมีเลือดออกตามไรฟัน บางครั้งก็ยังปวดฟัน ยังเป็นเหงือกบวมละมนาดร้อนในอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ทิพย์สยามตอบได้ค่ะ เราได้นำผลิตภัณฑ์ สมุนไพรไทยนะคะ ของพื้นบ้านเนี่ย มาประยุกต์แล้วก็เข้ากับเทคโนโลยีอันทันสมัยที่สามารถส่งออกได้เนี่ยนะคะ ซึ่งได้รับการโรงงานจาก มาตรฐานของ จี เอ็ม พี เนี่ยนะคะ สามารถส่งออกได้เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรทิพย์สยามนะคะ
ครับส่วนผสมของยาสมุนไพร ยาสีฟันสมุนไพรทิพสยามเนี่ยคือ
ค่ะ ก็มีว่านหางจระเข้นะคะ ใบฝรั่ง
ครับ
แล้วก็การพูพิมเสนกระบูนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะคะว่านหางจระเข้เราก็คงรู้จักกันดีนะคะ ว่านำมาทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม แต่เรานำว่านหางจระเข้มาเกี่ยวกับเรื่องของร้อนใน เป็นพวกแผลในปาก พวกเหงือกบวมรำมะนาดนะคะ มาดูดความร้อนที่เวลาเราเป็นเหงือกบวมรำมะนาดเนี่ยร่างกายเราจะร้อนนะคะ
ครับ
มันจะเป็นฝีในปากนะคะพูดง่ายๆเลยนะคะนี่แหละค่ะเราสามารถมาทาแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้หายได้ ใบฝรั่งเรื่องของเรื่องออกตามใบฟัน เพราะว่า
ครับ
ฝรั่งใบฝรั่งเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนะคะ ใช้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ยังช่วยเรื่องกลิ่นปากได้ด้วย เหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราจะเข้าบ้านเนาะเราไปเอายาสีฟันเออไม่ใช่ค่ะ เราจะเข้าบ้านเราเราดื่มเหล้านะคะ
ครับ
เรามีกลิ่นปากเนี่ยเราจะเคี้ยวใบฝรั่งก่อนเข้าบ้านโบราณโบราณก็บอกว่าช่วยได้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือดออกตามใบฟันเนี่ยเราสามารถจะดูแลตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ยังมีการพู การพูที่สมัยโบราณที่คนแก่คนเฒ่าใช้เคี้ยวทำให้เหงือกแน่นเนี่ยนะคะ ก็นำคบออยนะคะ ส่วนตรงนี้มาผสมในยาสีฟัน
ครับ
สามารถดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปวดฟันทำให้เหงือกแน่น คนแก่คนเฒ่าฟันโยกฟันคลอนนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็เหงือกแน่น หลายๆท่านที่ไปรักษาหมอเนี่ยห้าห้าซี่ต้องต้องถอนออกเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าเวลาใช้ยาสีฟันแล้วเนี่ย ถอนไปแค่สองซี่กับสามซี่ก็ยังดูแลได้อยู่นะคะ ก็มหัศจรรย์ว่าทำไมถึงทำได้ เพราะว่าการพูเนี่ยทำให้เหงือกแน่นของโบราณโบราณเรานะคะ
ครับ พี่ต้อยครับ ผมลองบีบเล่นดู
อือฮึ
เหนียวมากเลยนะครับ
ค่ะ มันเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ
รสรสรสชาติล่ะครับ แล้วเวลาใช้ใช้มากใช้น้อยยังไง
รสชาติอ่ะ อ่าใช้นิดเดียวค่ะนะคะ จะมีข้างกล่องเนี่ยนะคะ
อืม หอม
มันใช้ใช้แค่นิดเดียวนะคะใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของแปรงนะคะ
ครับ ฮะ เศษหนึ่งส่วนสี่ แสดงว่าที่ผมบีบเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สามารถใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ถูกต้องค่ะใช้ได้เป็นอาทิตย์ใช่ค่ะ
โอ้นะครับ
อือฮึ
อ่ะ โอเค มาถึงคำถามนี้ ผมว่ายาสีฟันก็คงจะนึกออกอยู่แล้วว่าใช้ยังไงนะฮะ
นะคะ
พี่ต้อยทำยังไงฮะ ให้ยาสีฟันทิพย์สยามเนี่ยนะครับ ได้รับรางวัลเป็น OTOP ห้าดาว แล้วก็สอง สองสมัยด้วย แล้วยังได้รับการคัดเลือกเป็น
ใช่ค่ะ
OTOP Select เขามีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ใช่ค่ะค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย
ครับ
เราตอบโจทย์ได้หมดจริงๆ
ฮะ
สมมุติว่าตอนนี้คุณปวดฟัน
ครับ
ใครก็ได้นะคะที่ปวดฟันตอนนี้เอามาอุดเลย
ฮะ
ก็สามารถทำได้อย่างที่เราบอกนะคะเลือดออกจากในฟันใช้เวลาแค่สองวันนะคะปวดฟันเนี่ย
ครับ ครับ
สองถึงสาม นาทีนะคะก็สามารถนะคะ
อื
แล้วก็เป็นร้อนในบ่อยๆเนี่ยประมาณสักห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
ม ครับ
ปัญหานี้ก็จะหมดไป
โอเคครับ
นะคะ
พี่ต้อยทำยังไงฮะ ที่ได้รางวัล OTOP ห้าดาวคุณสมบัติต้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเอ่อหนึ่งนะคะ เรื่องของมาตรฐาน มาตรฐานของจี
ครับ
เอ็ม พี นะคะ มาตรฐานของเอ่อการจดแจ้งของ อย.นะคะ
ครับ
แล้วก็มาตรฐานการที่ไม่มีเคมีเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะคะมาตรฐานของแพคเกจจิ้งนะคะแล้วก็ความเป็นมาตรฐานของการผลิต
อืม ครับ
นะคะมันก็เป็นคะแนนที่เทมาให้กับ
อืมครับ
OTOP ทั้งหมด
อืม
เนี่ยค่ะ
โอเค ทำยังไงให้สินค้าประสบความสำเร็จขายดีขายรวยครับ
ค่ะ
ทำยังไงฮะมีวิธีการตลาดยังไงฮะ
เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ต้องเชื่อ เราทั้งหมดนะคะคุณเดินเข้ามานะคะ
ครับ
แล้วก็มาซื้อสินค้าไปลองใช้ดู
อืมครับ
นะคะ เราสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราพูดได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วเรายินดีคืนเงินนะคะถ้าสินค้าที่ใช้แล้วไม่ได้ผลตามที่เราพูดนะคะ
วันนี้เข้า Google ฮะพิมพ์คำว่ายาสีฟันสมุนไพรผสมสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยนะครับทิพสยามเจอแน่นอน
อ่า
นะครับโอเคขอบพระคุณมากครับคุณกฤษยาอัมพสเวตยาสีฟันทิพสยามจากบริษัททิพสยามสมุนไพรสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจนะครับแล้วก็ชอบใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่เป็นสมุนไพรแล้วก็นะครับลองเปิดโอกาสให้ทิพสยามดูแลสุขภาพของคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ
รวย